สปอตไลท์ทุกดวงจับไปที่รัฐสภาเพราะวันพรุ่งนี้ งานใหญ่เลยที่จะมีการประชุม
อืม
ทั้งสสแล้วก็สว750 คนเรียกว่าประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี หลังจากที่มีการประกาศเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะรู้กำหนดการแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมเชื่อไหมเมื่อวานตอนช่วงเย็นๆเนี่ยกองบัญชาการตำรวจนครบาลออกประกาศชัดเจนเลยสั่งห้ามมีการชุมนุมรอบๆรัฐสภาเนี่ยนะครับรัศมี
ค่ะ
50 เมตรตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนถึง
อืม
15 กรกฎาค
ใช่แล้วนอกจากนี้ก็วางกำลังคอยดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะซึ่งคาดว่าการประชุมก็น่าจะใช้เวลาทั้งวันยาวเหมือนกันคือถ้าเทียบกับตอนปี
ม ครับ นี่
2562ที่โหวตเลือกนายกโอ้อันนั้นยาวทั้งวันไปถึงช่วงกลางคืนกว่าจะเสร็จจำได้เลยวันนั้น
ครับ
5 ทุ่มกว่าๆนั่งดูในมือถือจนมือถือแบตหมดไปเลย
ตอนนั้นที่โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะครั้งนี้ก็คาดว่าเช่นเดียวกันเพราะว่าจำนวนองค์ประชุมก็คือ750คนเหมือนกันและเขาเริ่มโหวตน่าจะประมาณสักช่วงเย็นตอน
ครับ
5 โมงแต่ว่าช่วงเช้าจะมีการอภิปรายกันก่อนของสสกับสว
ครับ แล้วอยากให้คุณผู้ชมลองดูภาพบรรยากาศที่สภาตอนเช้าที่เขาบอกว่ามีการปิดพื้นที่ประกาศห้ามมีการชุมนุมในรัศมี 50 เมตรนะครับตอนเช้านี่มีเจ้าหน้าที่ไปตรึงกำลังเลยเดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาเล่าให้ฟังกันแล้ววันนี้มีการประชุมรัฐสภาด้วยเพื่อที่จะกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้และมันมีอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมน้องกวาง
ค่ะ
วันพรุ่งนี้จะโหวตเลือกนายกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้มีข่าวเรื่องแจกกล้วยกันแล้ว
อ๋
แจกกล้วยไม่ใช่คำหยาบนะฮะแจกกล้วยที่ว่าคือที่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องการเลี้ยงลิงอ่ะแจกเงิน
อ ผลประโยชน์
พูดง่ายๆเลย
บางข่าวบอกว่าเป็นผลประโยชน์เป็นตัวเงินบางข่าวรายงานข่าวบอกว่าเป็นตำแหน่งหลังจากที่สวครบวาระอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ คือมีสวท่านหนึ่งเขียนระบายออกมาบอกว่าทำแบบนี้มันเป็นการดูถูกเกียรติภูมิเกินไปหรือเปล่าเพราะเป็นสวมีคุณวุฒิมีวัยวุฒิแล้วที่สำคัญคือบอกจะมาแจกเงินกันแล้วหลังจากที่โหวตเลือกนายกเสร็จปั๊บถ้าเป็นไปตามเป้าที่เขาตั้งใจไว้ให้ตำแหน่งในวุฒิสภาต่อเลยมันไม่ได้จบแค่นั้นคุณผู้ชมครับสวบางคนออกมาต่อเลยต่อจากเรื่องนี้บอกโอ้โห
อืม
มีการมัดจำก่อน7 แล้วหลังจากโหวตแล้วเป็นไปตามเป้าที่เขาบอกคือไม่ให้เลือกนายกนะเอาไปเลย15โปะต่อเข้าไป
อืม ค่ะ อ้าวถ้าอย่างนั้นน่ะ
ขนาดนั้น โอ้โห
ในที่ประชุมพรุ่งนี้ต้องน่าจับตานะคะว่ายังไง
ใช่แล้ววันนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนเพราะอย่างที่บอกไปพรุ่งนี้ประชุมร่วมสสและสวแล้วจะเลือกนายกรัฐมนตรีแต่วันศุกร์ดิบคือวันนี้ประกาศแล้วบอกรับไปเลยมัดจำเลข7แล้วพอได้
ค่ะ
เป็นไปตามเป้าคือคุณพิธาไม่ได้นะพูดให้ฟังง่ายๆเลยถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยนะรับไปเลย15
แต่ทางฝั่งคุณพิธากับพรรคก้าวไกลเองก็มั่นใจนะ8พรรคร่วมก็มั่นใจว่าจะโหวตครั้งแรกแล้วก็ผ่าน
ครับ ล่าสุดกกต.มีเอกสารออกมาชัดเจนนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วแต่ว่าคือมันยังไม่มีเอกสารชัดเจนเราก็ยังไม่อยากที่จะนำเสนอตรงนี้เพราะเดี๋ยวเกิดความคลาดเคลื่อนแต่นี่คือเอกสารทางการของคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คือมีมติให้ส่งเรื่องของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ค่ะ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถือหุ้นสื่อ ITV 40,000 กว่าหุ้นแล้วลงสมัครสสเป็นการลงสมัครทั้งที่รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์หรือเปล่ากกต.มีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยต่อ 1 คือต้องพ้นสมาชิกภาพไหมกับ 2 ก็คือระหว่างที่ศาลเนี่ยพิจารณาเรื่องนี้จำเป็นต้องให้คุณพิธายุติการปฏิบัติหน้าที่ไหมแล้วมันจะบังเอิญอะไรรู้ไหมกวางกกต.ประชุมวันนี้ใช่ไหมเพิ่งเสร็จเลย
ศาลรัฐธรรมนูญเขาประชุมทุกวันพุธป่ะใช่ไหม
วันพุธ ก็วันนี้พอดี
แล้วพรุ่งนี้วันโหวตนายกรัฐมนตรี
โอ้โหอะไรมันจะเหมาะเหม็งสอดรับกันแบบนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้กกต.มีเอกสารออกมาชัดเจนแล้วส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญประชุมต่อ
ค่ะ